องค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย เยี่ยมชมการทำหน้าที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลจังหวัดเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสมเกียรติคำเนตร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดเกาะสมุย นางณนันท์สมจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลจังหวัดเกาะสมุย และหัวหน้ากลุ่มงาน ให้การต้อนรับองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย นำโดยนางพวงจิตแสงแก้ว นางอภิญญาเพชรศรี รองประธานคณะกรรมการองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย ได้เข้าเยี่ยมชมการทำหน้าที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย โดยนายวิสารบรมธนรัตน์ ผู้ประนีประนอมศาลจังหวัดเกาะสมุย ได้กล่าวถึงความสำคัญของการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง จะเป็นการแต่งตั้งผู้ไกล่เกลี่ยขึ้น เพื่อให้ผู้พิพาทได้แสดงถึงความต้องการของแต่ละฝ่าย เพื่อยุติข้อพิพาทก่อนนำเข้าสู่กระบวนการศาล โดยได้จำลองสถานการณ์การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เมื่อไกล่เกลี่ยสำเร็จจะมีการทำสัญญาประนีประนอม เพื่อบันทึกข้อตกลงในท้ายที่สุด ซึ่งการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้อง เพื่อมาอำนวยความสะดวกให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงร่วมกัน จะมีการนำมาสู่การถอนฟ้อง ถอนคำร้องทุกข์ และทำสัญญาประนีประนอมตามตกลง สำหรับความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ สมาชิกองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย จะนำไปใช้เป็นแนวทาง เพื่อทำให้ชุมชนมีความรักและความสามัคคีต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน